ถึงแล้วครับผม โอ้ยง่วง ร่างกายต้องการการนอนมากๆอ๋อตอนนี้สิบโมงสิบโมงเกาหลีนะ
ขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติอินชอน
เจอกันครับ
ประเทศเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ซิมนะครับ ก็ มาจากประเทศไทยเลยนะ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเลยนะครับบนเครื่องระหว่างรอ คือมัน landing แล้วล่ะ แต่ว่ารอลงเครื่องนะครับ ก็เก็บซิมของไทยไว้อย่างงี้ครับ เดี๋ยวขากลับ เอ้ย ตอนกลับก็มาเปลี่ยนใส่กลับเข้าไป โอเค เจอกัน แถวของ Q-Code นะครับ นั่นแค่ Q-Code นะ ยาวเฟ้ยเลย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยไปหมดเลย Q-Code หมดเลย
โชว์เหรอ
อืม ติดอืมสแกน Thank you Thank you so much เสร็จร้อยครับผมก็ Q-Code รวดเร็วมาก แล้วก็ออกมาได้เลยนะครับ นานนะต่อแถวเอาจริง พอเสร็จแล้วเราก็จะได้ใบแบบนี้มานะครับคือว่าเขาเก็บข้อมูลเรื่องโควิดของเราไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ออกจากที่นี่กันได้ครับผม ไม่เจ้าว่ามันเหมือนต้องออกไปข้างนอกเห็นปะ passenger are not allowed to come back ต้องแบบว่าไปตรงนั้นก่อนแล้วค่อยไปเอากระเป๋าแล้วค่อยออก น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า เนาะ
มั้ง
<laughs> Luggage luggage claim นะครับ ก็ ไปต่อ ต่างกันยังไงอะ ตมครับผมตม ตมแล้วก็ไปเอากระเป๋าก็ออก ก็เรียบร้อยนะครับ ผ่านตมมาเรียบร้อยแล้วเนาะไม่มีอะไรผมไม่โดนถามเลยเขาก็ดูพาสปอร์ตไม่ได้ถามอะไรสักคำแล้วก็แต้มนิ้วแล้วก็ออกมาไม่ได้โดนถามอะไรครับ ก็ตามนั้นตอนนี้รอคุณแม่ออกมาเนาะจะได้เก็บเอกสารรวมกันในแฟ้มใบนี้ เอ้ยแฟ้มเล่มนี้นะครับ แล้วก็จะได้ไปละโอเค อันนี้สิบเอ็ดโมงน่าจะสิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับไปเอากระเป๋าก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปตรวจ RT-PCR นะครับเขาให้ตรวจภายในสามวันแต่เดี๋ยวผมจะตรวจที่สนามบินอะไรให้เรียบร้อยเลยเนาะทำไมแม่ไม่ออกมาวะ โอเคนั่นแหละครับเดี๋ยวเราคุณแม่ออกมาแล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันครับ ทำไมอ่ะ
ไปกับเรื่องโรงแรม
ถามว่า
ทำไมถึงกลับโรงแรม
แล้วบอกเขาว่าอะไร
ก็บอกว่าฉันก็จะมานอนแอร์มาเอาไม่ได้นอนฉันจะมา airport ตั้งแต่คืนวันที่สิบห้า
อ๋อเผื่อใครงงนะครับคุณแม่จองโรงแรมไม่ครบ จองโรงแรมไปคืนนึงก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าจองโรงแรมหายไปคืนนึงทำไมถึงจองหายไปคืนนึงก็จองหายไปคืนนึงก็เลยเขาก็คงก็สงสัยแหละ <laughs> บินวันนึงทำไมจองโรงแรมวันนึงวะ
แล้วก็ดูตั๋วอยู่นั่นนะดูตั๋วดู
เอ๊ะมันใช่ปะวะ
ดู ดูตั๋วดูแล้วก็งง
โอเคนั่นแหละก็ว่าทำไมมานานจังเลยโอเคครับไปกันต่อครับเลย โอเคครับผมก็เดี๋ยว เราจะทำการเอากระเป๋าเรียงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เราไม่ได้ใช้รถเข็นแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นรถไฟอะไรอีกมากมายนะครับแต่เดี๋ยวต้องตรวจ RT-PCR ก่อนแหละใดๆก็คือต้องตรงนั้นก่อนแล้วนะโอ้ย แล้วเดี๋ยวจะย้ายของบางส่วนจากเป้มาไว้ในนี้ด้วยนะเป้จะได้ไม่ต้องแบกหนักเพราะว่าเป้มันของสำคัญเกือบทั้งหมดแต่มันก็มีบางอย่างที่ไม่สำคัญอยู่ก็เดี๋ยวจะย้ายมาในนี้นะครับ เป้ บรรยากาศที่คุ้นเคย คือผมเคยมา อยู่ที่สนามบินคนเดียวตอนเมื่อ สอง ปีที่แล้วน่าจะ สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนั้นต่อเครื่องกลับไทยแล้วมันมาพักที่นี่ก่อนวันหนึ่งแล้วก็ได้เที่ยว ตอนนั้นมาเที่ยวเมียงดงแล้วก็มาอยู่สนามบินประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงมั้งแต่ก็ออกไปข้างนอกได้ตอนนั้นโควิดยังไม่ได้หนักมากนั่นแหละแต่วันนี้เราจะได้ออกไปเที่ยวกันแล้วครับผม โอเค แต่ตอนนี้เดี๋ยวไปตรวจ RT-PCR ก่อนจะได้ไม่ต้องมาตามล่าตรวจใน สาม วันที่เหลือที่เขาให้โควต้าโอเค ปะ ก็เมื่อกี้จากที่ถามเขามานะครับ เขาบอกว่าให้ออกประตูสิบข้ามถนนแล้วก็จะเจอที่ตรวจโควิดนะ นั่นแหละ ก็กำลังจะเดินทางไปนะครับ โห นี่มันกลิ่นของเกาหลี โห ชีวิตที่มืดมน ชีวิตที่สดใส ชีวิตที่มืดมน ชีวิตที่สดใส ว้าว Do I need to write both of us or just me?
Um, yeah, one is fine.
Okay.
Normally we send test result to your email.
Oh, okay, I got you. <sighs> โอเคครับผมก็อย่างที่บอกเราเข้ามารอตรวจ RT-PCR กันนะครับ There you go. ในส่วนของราคานะครับก็จะอยู่ที่ แปดหมื่น วอน ประมาณ สองพัน กว่าบาทแล้วนะ แต่ว่านั่นแหละ แปดหมื่น วอนต่อคนนะครับตามนั้น แต่ผมก็ออกวันนี้แหละนะครับ ตามนั้นก็จบเลยนะครับ แล้วเรื่องโควิดก็คือจบละ เคลียร์พร้อมเที่ยว เรียบร้อยครับผมก็แทงเสร็จแล้วก็ได้ใบนี้ออกมา แล้วก็รอผลผลบอกว่าจะออกมาห้าโมงโอเค ตามนั้นถือว่าเสร็จเรียบร้อยเรื่องโควิดครับผม อืม ตามนั้นแทงแป๊บเดียว โอเค ถึงเวลาเที่ยวเออเดี๋ยวเราน่าจะไปโรงแรมเอากระเป๋าไปฝากก่อน แล้วก็ถ้าตามแผนวันนี้จะอยู่แค่ในเมียงดงนะครับ เพราะว่า ก็
จะแปลงโฉมก่อน
restart กัน เออ เดี๋ยวไปแปลงโฉมก่อนนะครับผม โอเค ไป เริ่ม โอเคครับผม ก็เรียบร้อยจากที่พักผ่อนชาร์จแบตนะครับ แบตหมดนะ แล้วแบตตัวเองก็หมดด้วย สถานีต่อไปของเราเนี่ยก็คือการขึ้นรถไฟใต้ดินนะครับ ไปที่เมียงดงนะ เพื่อเอากระเป๋าไปเก็บไปฝากนะครับ เพราะมันยังเช็คอินไม่ได้ แล้วก็จะอยู่แถวนั้นนะครับ โอเค ไป ลุยครับผม go.
เอาล่ะเรามาอยู่ในโซนของ Airport Link แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเงี้ยนๆเข้าไปเมียงดงอย่างที่บอกเนาะโคตรสวยตรงเนี้ย สวยจัด สวยจริงโอ้ฝั่งสีส้มนี่ก็จะเป็น Express นะครับ แล้วก็ฝั่งสีฟ้าก็เป็นธรรมดาทั่วไปเนาะหยุดทุกสถานีนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกกันนะครับ ว้าวโอเคผมนี่ก็เป็นเหมือนบัตรเติมเงินนะครับ ที่เราจะใช้กันเรื่อยๆเลยเนาะก็เดี๋ยวเราจะเติมเงินแล้วก็ใช้ในการเดินทางนะครับผมผมก็ซื้อจากตู้ที่สนามบินแล้วก็ใช้เรื่อยๆ ตามนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางไปเมียงดงกันนะครับผมของคุณแม่ก็เพิ่งได้เหมือนกัน คุณแม่ต้องพิเศษหน่อย ต้องเป็นลายไม่ไร้สาระต้องไปเรียกเขามาไปทำเครื่องเครื่องเบลอ เราเอาบัตรไปเติมเงินนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ go to เมียงดงครับผมไป
This is a disposable transportation card printout machine. Place the transportation card.
แล้วก็แ กะไอ้กล่องนี้เลยแล้วกัน นี่ก็เป็นการ์ดของเรานะครับ สวยดูดีมีคำว่า Korea นะครับ ดูแพง อ่ะโอเคเสร็จแล้วเราก็บัตรวาง ตุ้ง เดี๋ยวเราก็เติม ห้าพัน ก็เท่ากับเพิ่งจะนิดเดียวเอง ห้าร้อย เยน ตุ้ย
내
ในบัตรนี้ก็จะมี ห้าพัน วอนนะครับก็ตามนั้นก็ใช้ได้
원하시는 서비스 를 선택 하십시오.
นะครับผม
마스크를 바르 게 착용해 주 세요.
ไป โอเคครับผม ไป ลุย เราต้องไปที่เมียงดงครับไปก็ตามแผนของเรานะครับ ก็คือเราจะนั่งจากนี่ไปลงที่โซล station นะครับ แล้วก็จะลง subway เปลี่ยนเป็นสายสี่แล้วค่อยไปเมียงดงนะครับผมนี่คือแผนของเรา ก็จากนี่ไปถึงโซล station มันอาจจะไกลหน่อยแต่ก็ชั่วโมงชั่วโมงกว่าก็ตามนั้นครับ เอาละเราก็กำลังจะขึ้นลิฟต์ได้ไหมลิฟต์ไหมตอนนี้เราก็ถึงที่โซลแล้วนะครับโซล station นะอย่างที่บอกก็ถ้าเราโซล station ต่อไปก็คือไปต่อ subway นะครับ ลุย เราคือทัวร์ตรงข้ามกับทัวร์ชางโง่ครับผมถ้าทัวร์ชางโง่เขารีบเราคือทัวร์เก็บบรรยากาศแต่นั้นเราไม่รีบครับ โอ้ยเอ้ย พอมาหิวใช่ไหมพอมากินอะไรมันจะรู้สึกว่ามันอร่อยมากๆเอออร่อยทุกอย่างกินขี้
อร่อยทุกอย่าง
ห้ามเด็กสแครประตู Excuse me sorry ไปหาทางเชื่อมไปสายสี่ครับผมซึ่งอยู่ตรงนู้นนะ รีบเหมือนเดิมครับผม กระเป๋าเราหนักมากมากนะครับ โอ้ยทรงผมโอป้ามากเลยอะ ทางลงมันไม่มีบันไดเลื่อนครับผมไม่มีลิฟต์ไม่มีอะไรเลยด้วยแต่ว่าเราตรงนี้ไปนั่งไปอีกแค่ไม่กี่สถานีก็ถึงแล้ว รถคนพิการนะครับผมโคตรเฟี้ยว เตรียมตัวลงครับผมเมียงดง เย็บลงแล้ว อย่างที่บอกนะครับว่าผมเคยมาที่นี่แล้วตอนที่แบบมาพักเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับก็นั่นแหละแป๊บเดียวก็มาเมียงดงหนึ่งวันนะครับนี่ก็กลับมาอีกรอบนะนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เลือกที่พักแถวนี้ด้วยนะ ที่เก็บบัตรของเรานะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนนะเนี่ยมันเก้าก็ได้เหมือนกันมีค่าเท่ากันเก้าดีที่สุดเก้า ตูเก้า เก้า ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห เออไหวแหละมั้งมันไม่ไหวก็ต้องไหวเพราะมันจะทำยังไงอะ ไปขอขนของก่อนละเดี๋ยวกลับมา เรียบร้อยทีเดียวหมดไม่อยากจะเชื่อโอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ที่เมียงดงละ แล้วโรงแรมเราก็อยู่ตรงนี้เลย Oh my god. Thank you so much. ไปครับมา เรียบร้อยได้กุญแจแล้วครับถึงเวลาได้พักผ่อนแล้วครับ ชั้นเจ็ดไปเลย ให้ความรู้สึกเหมือนตอน work and travel เป็น fun days อืม นั่นน่ะ โอ้ยเข้ามาแล้วห้องตะมุตะมิน่ารักสองเตียงงุงงิงงุงงิงมากโอ้ยเดี๋ยวไปเอากระเป๋าเข้ามาก่อนแป๊บนึง โอ้ยโอเคครับผมก็ถึงถึงแล้วถึงสักทีฮู้การเดินทางสุดประหยัดนะครับก็แท็กซี่ไม่ express ไม่ bus ไม่ก็ถึกถึกทักทักกันมานะครับโคตรประหยัดเลย
อันนี้ไม่ได้ประชดแม่มึงใช่ไหม
เปล่าเปล่าปกติปกติผมก็ไปอย่างนี้ตลอดครับโอเคเอาล่ะเดี๋ยวขอ restart ร่างกายใหม่แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันนะครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันขอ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  reboot ใหม่ก่อนตอนนี้ค่อนข้างโคตรจะเหนื่อยเลยนะครับโอเค เอาล่ะพักผ่อนแป๊บเดี๋ยวมาเจอกันครับผม